มันมีอะไรบางอย่างที่มาสะกิดใจผมเมื่อตอนกลางวันเนาะคนเกิดน้อยเนาะ อาจารย์บอกว่าคิดดูดีๆนะเศรษฐกิจมันโตไม่ได้ถ้าประชากรไม่มีเนาะถ้าไม่มีใครมาเข้าสู่แรงงานเนี่ยไม่มีประชาชนที่มาเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคนะครับ นั่นแหละมันก็เศรษฐกิจมันก็จะไม่โตนะครับ ผมเลยอยากจะถาม เพื่อนๆนิดนึงนะครับว่า ในประเทศสิงคโปร์แล้วกันอาชญากรรม ที่เกิดขึ้นมากที่สุดในการขโมยของในห้างสรรพสินค้าเขาขโมยอะไรกัน พี่จิงโจ้ห้ามตอบลองทายเล่นๆลองทายเล่นๆ
ผมรู้ผมรู้
ไหนวะ
มวยอะไรอ่ะ
มีใครนึกออกไหม
ถุงยางอนามัย
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นวัยแบบว่า20ปีถึง40ปีเขาจะไปเข้าห้างสรรพสินค้าขโมยอะไร
ไม่รู้ตอบไปแล้ว
กระเป๋าแบรนด์เนมไหม
ไม่ใช่
กระเป๋าแบรนด์เนมไหมมูลค่ามันเยอะดี
ผ้าอนามัยหรือเปล่า
ขโมย ขโมยทอง
ผ้าอนามัยใช่ไหม ทองเปล่า โอเค
<laughs>
คำตอบก็คือ
ข้าวสาร
เฉลยเลย
เออ
นมผง
โอ้
อืม
ฮะ
80 เคสของสิงคโปร์นะครับ ที่เกิดขึ้นจากการขโมยของเนาะในอายุ 20 ปีถึง 40 ปีนะครับ คือนมผงไปดูชามชั้นนมผงเลยก็ได้ คุณถ้ารู้จักคนที่ขายของในห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอะลองไปถามเขาดู สิ่งที่เขากลัวที่สุดกลัวที่จะหายนะไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ใช่โสมที่มันแพงๆไม่ใช่แบรนด์ไม่ใช่อะไรคือนมผงเด็กเลย ดูดิมันใส่กุญแจล็อกเยอะ หรือไม่ก็บอกว่าเป็นกระป๋องเปล่าอ่ะบอกเฮ้ยอยากได้คุณก็เอากระป๋องเปล่าเนี่ยแล้วก็จ่ายตังค์ให้เสร็จก่อนแล้วเอามาแลกกระป๋องจริง มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
เฮ้ยน่าสนใจละทีเนี้ย
Heartbreaking reality นะครับก็คือว่าเป็นความน่าเจ็บปวดความจริงที่น่าเจ็บปวดของผู้ปกครองเนาะต้องขโมยนมผง เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเนาะในประเทศอังกฤษนะ เขาก็ไปถามดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนาะทำไมต้องมาขโมยนมผงนะครับก็ไปถามไอ้คอมพานีที่มันผลิตนมผงเลย มันมีใครบางอย่างทำลายแบบให้มันเลี้ยงวัวไม่ได้อะ <laughs> มันก็ต้นทุนการผลิตนมผงมันก็แพง เงินเฟ้อเนาะคือทุกอย่างอะทำให้ต้นทุนการผลิตมันสูงเขาก็จะขายถูกๆไม่ได้ถูกไหม แล้วก็ดีมานด์มันก็สูงด้วยเนาะ มันของมันยิ่งขาดแคลนอะ จากการที่เขาเลี้ยงวัวไม่ได้ไม่มีสามารถมีนมหรืออะไรก็ตามเงินเฟ้ออะส่วนใหญ่สรุปมันก็เลยทำให้ต้องขึ้นราคานมเนี่ยมันขึ้น 22% เลยนมผงเนาะอันนี้ข่าวล่าสุดนะ February ต้นปีเนี้ย2023ครับ ราคานมเนี่ยพุ่งขึ้น 22% ยี่ห้อแบบห่วยๆเลย มันแบบก็จะมีคำถามที่สะกิดในใจเฮ้ย คุณใช้นมผงทำไมเคยได้ยินไหมที่แบบว่ากินนมแม่ดิ ใช่ไหม จะไปซื้อนมผงทำไมให้เปลืองตังค์ นมแม่ดูดีประโยชน์อันนี้ผมเอามาจาก เพจสสสเนาะ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับนายแพทย์วรวุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่าโหเนี่ยประหยัด ปลอดภัยเนี่ยปีนึงเนี่ยใช้นมแม่กินนมแม่นะ นมผงไม่ต้องซื้อ 40,000 80,000 เลยนะเฮ้ยประหยัดโคตรๆปลอดภัยนะครับ ปกป้องเนาะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันสารสัมพันธ์แม่ลูก6 เดือนแรกเนี่ยก็คือ กินนมแม่เพียวๆได้เลยเนาะไม่ต้องเสริมอะไรเลยอะ ฟรีด้วยประหยัดด้วยเนาะ แล้วทำไมเขาไม่เอาให้นมแม่กินกัน มัน
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปซื้อนมผงด้วยอ่ะและการที่คุณจะให้นมแม่ได้อ่ะมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นวิธีปฏิบัติที่ทำให้ช่วยให้มารดามีน้ำนมพอเนาะดูดเร็วดูดอะไรเนาะผมจะโฟกัสพอยที่สำคัญแล้วกันเนาะ ก็คือข้อที่3ต้องให้หนูดูดนมบ่อยๆนะครับอย่างน้อย8มื้อถึง12มื้อต่อวันดูดแต่ละครั้งใช้เวลา10ถึง15นาทีมันหมายความว่าไง3ชั่วโมงต้องดูดทีนึง ถูกไหม
อืม
ลองหารดูดิหรือไม่ก็แบบทีๆเลยก็คือ2ชั่วโมงต้องดูดทีนึงแล้วดูดทีคุณไปลุกไปไหนไม่ได้ด้วยนะ ต้องใช้เวลา10ถึง15นาที พูดง่ายๆทั้งวันอะนั่งให้นมลูกอะ คือจะให้แบบ successful นะ แสดงว่าคนที่จะมีปัญญา ให้นมบุตรได้อะคุณไม่ว่างไปทำงานหรอกเอางี้แล้วกัน <laughs> ยกเว้นคุณแม่งจะ
อืม
work from home นั่งหน้าคอมแล้วดูลูกก็ดูดนมไปอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งทำงานไปได้อะแล้วถึงแม้จะทำอย่างนั้นได้อะข้อที่รองสุดท้ายก็คือไม่ให้เครียดในยุคตอนเนี้ยคนแม่งทำงานหาเช้ากินค่ำไม่พอ แม่งต้องแบบรับ OT รับ2 job 3 job 4 job มันจะไม่ให้เครียดได้ยังไงวะ ใช่ไหม แล้วก็แบบการพักผ่อนก็ต้องเพียงพอเนาะดูดนมทุกๆ3ชั่วโมงมันไม่ค่อยพออยู่แล้วอะมันแทบจะไม่มีเวลาเจียดไปทำอย่างอื่นได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
อืม
คือคนสมัยก่อนเนี่ยคือเขาไม่ต้องทำงานเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเสาหลักครอบครัวทำงานคนเดียว แม่ก็คือเลี้ยงลูก full time อะพูดได้ง่ายเนาะหรือไม่ก็มีสวัสดิการแบบลาเลี้ยงลูกไปเลย6เดือน1ปีอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่นั่นแหละเนาะมันก็ต้องมีคนช่วยเลี้ยงอยู่ดีเนาะ การพักผ่อนสารอาหารโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เลยพ่อแม่สมัยนี้เป็นยังไงเครียดไม่ได้มีเวลามาดูดทุกๆ3ชั่วโมงไม่มีปัญญาแน่ๆเอางี้แล้วกันคุณไปทำงาน วันหนึ่ง8ชั่วโมงใช่ไหมกลางคืนมาให้ลูกดูดนมอีกทุก3ชั่วโมงโอเคไม่ต้องหลับละไม่ต้องทำอะไรละวันนั้น คือมันเรียกว่าเป็นไปได้ยากมากดีกว่าเนาะที่แบบว่าพ่อแม่มันจะ มีนมพอ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาก็ต้องไปเสริมนม นมผง เนาะแม้แต่ ผมเองเนาะแม่ผมเนี่ยก็คือเลี้ยงผมด้วยนมแม่ จนถึงอายุ2ปี ซึ่งค่อนข้างนานแต่ถามว่าแม่ก็ทำอาชีพ เป็นครูเนาะเขาก็ต้องตอนกลางวันอ่ะเขาก็บางทีก็ไม่ได้ว่างมาให้นมไงเขาก็ต้องมีเสริมนมผงอ่ะโหนมผงสมัยก่อนแม่งก็ต้องมันเริ่มเข้ามาแล้วนะ มันก็ต้องมีเสริมบ้างมื้อสองมื้ออะไรเงี้ยนะเด็กเล็กไงมันจะกินถี่ๆนะ นั่นแหละมันไม่เอื้อนะครับเนาะ ที่พ่อแม่ยุคปัจจุบันน่ะ มันจะให้นมลูกได้เนาะมันก็เลยต้องไปซื้อนมผงและ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนั่นแหละเมื่อไม่มีเงินซื้อ คือลูกคือพ่อแม่อดข้าวได้ไหมแต่ลูกอ่ะอดไม่ได้อ่ะคือลูกไม่กินนมลูกก็ตายถูกไหม เด็กเล็กไม่กินนมลูกก็ขาดสารอาหารอ่ะคือมันจิตใจพ่อแม่มันทนไม่ได้ไงการที่เขาทนไม่ได้อย่างนั้นอ่ะมันบีบให้เขาต้องทำอะไรที่มันผิด ซึ่งก็คือไปขโมยมานั่นแหละ คือมันไม่มีใครอยากเป็นขโมยอย่างนี้แล้วกัน แต่มันสุดๆแล้วอ่ะลูกจะไม่มีกินอ่ะมันก็ต้องไปอ่ะ ใช่ไหม นั่นแหละก็ฝากไว้ภาพนี้นะครับว่าเศรษฐกิจมันโตไม่ได้ถ้าไม่มีประชากรนะครับถ้าเราไม่แก้ไขเงินที่มันเสื่อมค่าเงินที่มันเฟ้อเราไม่สามารถเก็บออมเพื่อส่งต่อให้ลูกได้คนมันก็ไม่มีลูกสุดท้ายแล้วมัน ไม่มี สุดท้ายเราก็จะกลับไปยุคหินนะผมว่า <laughs> ประมาณนี้เนาะข่าวผมเบาๆ
เด็กเด็กหน้าคุ้นๆเนาะ
อืม ต้องเลี้ยงลูกด้วยจอแบบไหนถึงได้ใส่แว่นตั้งแต่อายุขนาดนั้น
เดี๋ยวมันจะตึงไปต้องเอาภาพแบบว่าเฮฮามาปิดท้ายโอเค